เรื่องย่อละคร ดวงใจในมนตรา เธอมีหัวใจแต่ไม่สมบูรณ์ และพร้อมที่จะตายได้ทุกเมื่อ ขณะที่เขาถูกสาปให้ไม่มีหัวใจ และกลายเป็นคนที่ไม่มีวันตาย ความปรารถนาสูงสุดของเธอ คือการมีชีวิต และใช้มันให้คุ้มค่าที่สุด ขณะที่ของเขาคือ ทำอย่างไรก็ได้ที่จะได้ตาย การได้กลับมามีชีวิต เพื่อที่จะตาย คือสิ่งล้ำค่ายอดปรารถนาของเขา แต่มันจะมีความหมายอะไร หากต้องแลกด้วยชีวิตของผู้หญิงอันเป็นที่รัก ไฟแค้นคุโชนที่คลุ้มคลั่งถังโถมผู้อื่น สุดท้ายกลายมาแผดเผาใจเจ้าของจนมอดไหม้หมด แม้เศษธุลีก็มิเหลือ เธอสาปเขาให้ต้องไร้หัวใจไปชั่วกาลปาวสาน เขาเป็นอมตะ เพื่อรอคอยเธอทุกภพชาติให้ถอนคำสาป เรื่องราวของพชระ นายหัวหน้าผู้หล่อเหลาแห่งเกาะมุกดำ เขาเป็นอดีตนักรบแห่งตารวปุรัม อาณาจักรโบราณเมื่อกว่าพันปีก่อน สิ่งที่พชระต้องการมากที่สุดคือความตาย เพราะเขาถูกมัทิรา อดีตคนรัก สาปแช่งให้ต้องมีชีวิตอยู่ตราบชั่วนิรันดร์ ทำให้เขาไม่เคยเจ็บ ไม่เคยตาย และต้องทนทุกข์จากการเห็นคนที่รักตายจากไปตลอดพันกว่าปี พชระมีเป้าหมายคือ เขาต้องได้ครอบครองเพชรน้ำเอก ดวงใจนักรบ ซึ่งแท้จริงแล้ว เพชรนั้นก็คือหัวใจของเขา หากเขาได้มันกลับคืนมา ก็เท่ากับว่าจะมีชีวิตอีกครั้ง และจะตายได้ พชระจึงเฝ้าคอย ตามหามัทิรา และเพชรดวงใจนักรบ อยู่ตลอดพันกว่าปี แต่แล้ววันหนึ่ง เขาก็ได้พบกับ พราวพลอย ศิลปินที่มีโรคหัวใจ เป็นโรคประจำตัว พราวพลอยมีหน้าตาที่เหมือนมัทิรา ทำให้พชระเข้าใจผิด และจับเธอไปที่เกาะมุกดำ ก่อนที่ทั้งสองจะค่อยๆมองเห็นจิตใจอันดีงามของอีกฝ่าย และรักกันในที่สุด ต่อมาพราวพลอยล้มป่วยลง ทำให้พชระต้องพาเธอออกมาจากเกาะ ก่อนจะรู้ว่าพราวพลอยไม่ใช่มัทิรา ทว่าเป็นลตา น้องสาวบุญธรรมในอดีตชาติที่เขาหลงรัก แต่พยายามหลอกหัวใจตัวเอง มัทิราในภพปัจจุบันจึงจับตัวพาวพลอยไป และให้พชระเลือกระหว่างหญิงสาวกับเพชรดวงใจนักรบ พชระเลือกพาวพลอยอย่างไม่ต้องสงสัย เพราะท้ายที่สุดแล้วเขาก็พบว่าหัวใจของเขาจะมีอยู่ได้ก็ด้วยหญิงคนรัก ไม่ใช่เพชรเม็ดนั้น สำหรับเขาแล้ว การกลับมามีชีวิตอยู่เพื่อตาย นั้นคงเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุด แต่มันจะมีความหมายอะไร หากผู้หญิงที่เขารักต้องตายจากไป เขายอมสละความสุขทั้งหมดของตนเอง เพื่อคนที่รักได้อย่างไม่ลังเลเลยสักนิดเดียว ติดตามชมละคร ดวงใจในมนตราได้เร็วๆนี้ ทางช่องสาม
กดติดตามช่องเจ้าแม่ละครทาง YouTube และ Facebook กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน